อ่ะอีกหมายจับหนึ่งยังไม่หมดอย่างที่บอกฮะเจ๊หนิงจำได้ไหมคุณผู้ชมเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับ ก็เป็นข่าวคราวเริ่มต้นมาจากที่ทางเจ๊หนิงเนี่ยเขาไปแจ้งจับภรรยาบิ๊กโจ๊ก ข้อหาก็คือเรื่องลักทรัพย์ในคอนโดหรูอะไรต่างๆแล้วก็เป็นการตอบโต้กันไปมานะครับว่าเอ๊ะตกลงแล้วเอ่อเรื่องราวมันเป็นยังไงแต่สุดท้ายล่าสุดเจ๊หนิงโดนหมายจับเรื่องไปแจ้งความเท็จก่อนหน้านี้ฮะและไม่ได้โดนคนเดียวฮะทั้งสามีด้วยที่เป็นตำรวจแล้วก็หลานด้วยนะฮะกรณีที่นางสาวธนัฐฐาหรือหนิงฮะอาจารย์สอนพิเศษโรงเรียนนายร้อยตำรวจที่ก่อนหน้านี้ไปร้องทุกข์กล่าวโทษภรรยาของบิ๊กโจ๊กคดีลักทรัพย์คอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งสุขุมวิทร้อยหนึ่งแขวงบางจากเขตพระโขนง ภายหลังภรรยาอดีตบิ๊กตำรวจหรือบิ๊กโจ๊กนะครับก็ประกันตัวออกมาในชั้นพนักงานสอบสวนแต่ปรากฏว่าล่าสุดเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมา มีรายงานนะครับว่าทางพนักงานสอบสวนสน.พระโขนงได้มีการขอศาลอาญากรุงเทพใต้เพื่อออกหมายจับนางสาวธนัฐฐาหรือเจ๊หนิงฮะแล้วก็ตัวสามีที่เป็นตำรวจก็คือนายพีมพจน์ แล้วก็หลานของเจ๊หนิงก็คือนายพงษ์พัฒน์ฮะข้อหาคือร่วมกันแจ้งข้อความอันเป็นเท็จเกี่ยวกับความผิดทางอาญาแก่พนักงานสอบสวนเป็นการเพื่อจะกลั่นแกล้งให้บุคคลได้รับโทษหรือต้องโทษหนักขึ้น มีรายงานว่าหลังจากที่มีหมายจับนะครับทางเจ๊หนิงก็ประสานเข้าไปมอบตัวกับพนักงานสอบสวนแล้วนะครับแต่ว่าบอกว่าเดี๋ยวจะไปพบวันพรุ่งนี้ตอนเช้า
โอ้
อ๋อ
เรื่องคดีเจ๊หนิงกับภรรยาบิ๊กโจ๊กนี่ก็พลิกไปพลิกมานะ
ครับ
สรุปตอนนี้งงแล้วไอ้ใครเป็นจำเลยใครเป็นโจทก์
เออฟ้องกันไปฟ้องกันมา
เออเนี่ยแล้วมันก็ลามไปถึงไอ้ถุงสีรุ้งเนี่ยนะฮะ
เออนี่ก็อีกอีกเรื่องหนึ่ง
นี่ที่ไม่รู้ว่าจะไปเกี่ยวพันกับเรื่องอื่นๆหรือไม่
อืม
นะครับ